ครับวันนี้เราก็มาเล่นเบเบอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ที่พี่ปั้นนะ พี่ปั้นพาเล่นไม่ได้ไป ลงคลิปเบเบเยอะ เยอะๆนะเดี๋ยวแค่สองคลิปอะที่พี่ลงไป พี่ไม่มีเวลาบ้างนะ พี่ขออภัยกับทุกคนที่ทุกคน ทุกคนให้อภัยพี่ได้ไหมนะโอเคนะโอเค เดี๋ยวพี่จะพา อันนี้เล่นเลยอ่ะ น้องที่ที่บอก combo ได้เดี๋ยวพี่หา combo ก่อนแป๊บนึงนะ เช็คก่อนเนี่ยก่อนการแข่ง โอเค มาลองเลย ที่ทัว โอ้ยโอเวอร์ โอเคครับ ก็เลยตกรอบไปครับผม ต่อไป ต่อไปชาร์เกล หนึ่งหกศูนย์ไซโคนกับฟิกวิง เจ็ดอะไรไม่รู้นะ บอกบอกพี่ด้วยเจ็ดอะไรพี่ไม่ค่อยเล่นเวลาพี่ซื้อมักพี่ก็ชอบลืมโลลัส โอเคครับฟินิก ชนะแต่ชาร์เกลตกรอบไปครับผม เอาไปดังซอส มันคืออะไรหกอะไรไม่รู้นะ หก แล้วก็ดีโดหรือเปล่าบิดดีโดไหมไม่ค่อยรู้บิดดีโดมั้ง โอเค มาเลยเซตที่ชวนก็ชุด ไปเซตที่ชวนก็ชุด อันนี้งาแท้หมดเลยนะทุกคน งาแท้ให้ดูงาแท้หมด ฟีนิกตกรอบดังซอสชนะไปผม ต่อไปดังซอสเจอกับ ดามัสเตอร์ นามาสเตอร์นะครับ เป็นหนึ่งหกศูนย์โลลัสเจอกับ เจอกับอันนี้นะ ไม่ได้ อันนี้สามหกศูนย์ สามหกศูนย์บิด ทอง โอเค แล้วไปเซต ที่ทูวันชุด เซตที่ทวนชุด อุ้ยขึ้นมาได้ เสียแรงเลยดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห ดวงนี้ ขึ้นไปครับผม ต่อไป อ่า ซินูระครับผม เก้าหกศูนย์ โลลัสผมมีบิดโลลัสเยอะอ่ะเออ มากัน เจอกับวิชาลอส ตัวขั้นเทพที่เขาบอกว่าเก่งเลย มาครับ รีเซ็ต ที่ทวนโกย ทำไมอยู่นี้มันไม่วิ่งเลยไอตัวนี้น่ะม่วงม่วงอ่ะ เก่งไปเนี่ย บอกกันหน่อยเก่งไหม โอเคมา ต่อไป อ่า บาร์เซโลนานะ เจอกับวิสลอสอ่าบาร์เซโลนา เอ็ม แปดห้า เอ็ม แปดห้า ทุกคน เอ็ม แปดห้า แล้วก็ บิด ไซโครนนะ โอเคมารอกันที่ห้วนก่อน เสียงนี้มันเล้าใจดีเหมือนเหมือนเฟดมาก โอ้โห บาร์เซโลนา นะครับ ชนะ แล้วก็จบคลิปไปในวันนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าพี่ก็จะมาลงอีกนะครับผม บ๊ายบาย